Kang Vorakorn สอนแฟนคลับเต้นท่าเพลงจับ
สวัสดีครับกั้งครับก็ตอนนี้นะฮะก็จะมาสอนทุกๆคนฮะให้เต้นเพลงจับครับผมจะได้เต้นตามกันตอนดู MV ได้อ่ะท่าแรกครับสองมืออย่างนี้แล้วก็ยกตัวขึ้นครับเหมือนเขย่งครับ ตึ๊ดจับตึง มันจะมีบีทแบบว่าจับตึงฉันคงฉันคงอันตรงตึงก็คือจับตึงแล้วก็ฉันคง ฉันคง ต้องเอามือออกจับครับผม ก็จะรวมกันนะครับอันแรกจับตึงฉันคงฉันคงต้องจับ อีกรอบหนึงครับเต้นตามกันนะครับ แล้วเอาจับฉันคงฉันคงต้องจับต่อไปฮะเป็นยกขาอย่างนี้เหมือนเราเขย่งครับเราเขย่งใช่ไหมแต่นี่เขย่งแบบงอขาอย่างนี้นะเป็น1 2 3 4
จับฉันคงต้องจับสักทีนะ
ต่อกันทั้งหมดนะครับเป็นจับตึงฉันคงฉันคงต้องจับ1 2 3 4
จับฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับหากเธอขัดขืนจับฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะ
ครับผมก็เป็นท่าเต้นง่ายๆนะฮะที่มีเอกลักษณ์จับอย่างนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับอย่างน้อยนะครับถ้าเต้นตามไม่ทันนะครับก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆครับแล้วก็เต้นท่านี้แค่นี้ก็เท่แล้วครับผมขอบคุณมากครับ